ครับสวัสดีครับนี่ครับติดตั้งกับ YAMAHA ครับ NMAX 155 ครับก็วันนี้ติดตั้ง 2 รายการก็คือนะครับ ประกับไฟผ่าหมากครับประกับไฟด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟหรี่ด้านหน้าครับของเดิมจะเป็นหลอดไฟเหลืองๆส้มๆครับแต่ค่อนข้างร้อนและกินไฟครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็น LED ครับ จะสว่างกว่าเดิมครับสังเกตแสงครับใครใช้อยู่ก็จะรู้ว่าสว่างกว่าเดิมมากเลยครับเป็นแสงสีขาวครับอันนี้ไม่ผิดกฎหมายครับ อันนี้มองเห็นชัดเจนครับทั้งกลางวันและกลางคืนครับ ให้ดูหลายๆมุมครับ สว่างชัดเจนครับ แล้วก็ครับตัวนี้ครับประกับไฟด้านซ้ายครับ ตัวนี้แบบ C นะครับ ก็คือเปลี่ยนแทนของเก่าได้เลยครับ แล้วก็เป็นชุดปลั๊กเสียบตรงรุ่นครับตัวรถเลยครับ ก็ใครซื้อไปติดตั้งเองก็ได้ครับ ก็ ถอดของเก่าออกใส่ของใหม่เข้าไปแทนครับ เสียบกับปลั๊กที่รถได้เลยครับ เราจะทำให้เป็นตรงรุ่นไปเลยครับ ก็การใช้งานที่มีเพิ่มเติมเข้ามาครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับ ไฟสถานะหน้าจอเรือนไมล์แสดงครบครับ กดลงตรงกลางเหมือนเดิมครับ คือปิดครับแตรครับ ปุ่มสามเหลี่ยมสีแดงตรงกลางนี้คือไฟผ่าหมากครับ กดไปเลยครับ กระพริบพร้อมกันครับซ้ายขวาหน้าหลังครับสี่ดวงครับ กดซ้ำไปที่เดิมครับคือการปิดนะครับ สถานะก็จะดับไปนะครับส่วนด้านซ้ายครับที่มีเพิ่มตรงนี้ครับ มี สังเกตครับจะมีพาร์ท กดเป็นไฟพาร์ทสูงได้นะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ อันนี้คือไฟต่ำอยู่นะครับ สังเกตแสงที่กำแพงครับ นี่ไฟสูงครับ สูงปุ่มใหญ่ติดค้างครับ สถานะหน้าจอแสดงครบนะครับ กดกลับมาคือไฟต่ำครับ ตรงนี้ครับกดซ้ำลงไปได้ครับคือไฟพาร์ทสูงครับ สังเกตแสงที่กำแพงนะครับ จะแวบๆขึ้นมานะครับ สถานะหน้าจอแสดงครบนะครับ แวบๆครับแต่มาดูแสงหน้ารถครับ นี่ไฟต่ำนะครับ นี่ไฟสูงครับ สูงติดค้างครับ ปุ่มใหญ่ครับ ดันสุด มีไฟต่ำครับ อันนี้ไฟพาร์ทครับ จะกระแวบๆกดได้ทุกเมื่อครับ เป็นการเตือนครับ ผู้อื่นครับจะรถออกจากซอยหรือว่าเป็นการเตือนบอกขอทางหน่อยนะครับ ได้หมดทุกเมื่อครับที่เราอยากกดนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปจะมีช่องทางการติดต่อให้ครับทาง Line แอดและ Facebook ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ